ดีครับทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ วันนี้ผมจะมาลองเปิดบุฟเฟ่หมาผมจะแบบเอาเนื้อที่เก็บได้มาใช่ไหมตอนจะผ่านนะแล้วก็ไปให้หมากินให้หมดเลยผมจะดูว่ามันเป็นไงนะครับ แบบนี้ดีกว่า แบบเปิดบุฟเฟ่น้องหมา ตอนนี้เก็บถุงเก็บอายอะไรก่อนนะครับ โหมดที่เล่นผมก็จะเล่นปานกลางเลยเนาะแบบเล่นให้ผ่านเลย โอ้หมามาเกือบไปเกือบไปเกือบไป หมามาหมามา แค่ชั้นเดียวก็ยังได้เนื้อเยอะขนาดนี้เลยโอ้โห หมาอิ่มแน่ นี่ขึ้นไปเลย เป็นโหมดปานกลางผมเลยไม่ค่อยกลัวนะครับ ตรงนี้ก็ปริ้นอายออกมา โทษทีครับมีคนทักมาขอโทษครับ โอเคมาเล่นต่อ ได้9ถุงแล้ว มีเนื้อเยอะเลย8อันละ9อันโอเค อายมี6ถุงมี9อัน10ละ เดี๋ยวรอมันไปก่อนนะครับ รอมันไปรอมันไป ไม่ไปสักทีเลย รอรอรอเข้าไป โอเค มันใกล้ทางออกแล้วเดี๋ยวดูอีกก่อน มันก็ใกล้ทางออกแล้วเหมือนกันนี่โอเคออกเลยจังหวะนี้ ไม่เป็นไร หมาเพิ่งขึ้นมา เรายังไปอีกห้องได้ โอเค นี่ ห้องวาร์ปนี่มันพาผมวาร์ปไปชั้นกลางแทบทุกตาเลย เนี่ย อ่ะ นี่ก็ชั้นกลาง ทีนี้ต่อไปก็ต้องไปชั้นล่าง ใกล้ผ่านแล้วอีกสองถุง ทีนี้ก็รอมันมานะครับ มันมาแล้ว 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 โยนเนื้อ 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 โยนเนื้อเลย โยนเนื้อ เนื้อเยอะๆ เนื้อเยอะๆ นี่ บุฟเฟ่หมา บุฟเฟ่หมา เอา เอา เอ้ย มันไม่กิน มันไม่กิน อุ้ย เอา มันไม่กินอ่ะ มันไม่ เอ้ย เกือบ เกือบ โอ้ย อุ้ย ใกล้มาก ใกล้มาก โอ้ย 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 หมาอยู่ใกล้ หมาอยู่ใกล้ เออ ดู เฮ้ย มันกินไหม มันกิน ดู ดู เรียบร้อย มันไม่กิน มันวิ่งตามมาด้วย โอ้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ